ประเพณีลอยกระทงจังหวัดพิษณุโลก เทศบาลนครพิษณุโลก เตรียมจัดงานประเพณีลอยกระทง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พบกับสามเส้นทาง มรดกแห่งวัฒนธรรม กราบขอพรองค์หลวงพ่อพระพุทธชินราช หน้าวิหารก่อนลอยกระทง ถนนสายวัฒนธรรมสองแคว แลอดีต เพลิดเพลินกับอาหารและสินค้าทางวัฒนธรรม การแสดงบนเวทีกลางน้ำหน้าวัดใหญ่ ถนนย้อนยุคริมสวนชมน่าน ชิม ช็อป กับมหกรรมอาหาร นานาชนิด และจุดถ่ายรูปย้อนยุค ณ บริเวณสองฝั่งแม่น้ำน่าน หน้าวัดพระศรีรัตนมหาธาตุมหาวิหาร และสวนชมน่านเฉลิมพระเกียรติ โดยบริเวณสวนชมน่านเฉลิมพระเกียรติ มีกิจกรรมการจำหน่ายอาหารอร่อยไร้แอลกอฮอล์ การจำหน่ายสินค้าราคาถูก การประกวดประดิษฐ์กระทงฝีมือ กิจกรรมย้อนยุคสมัยรัตนโกสินทร์ การประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่ง วงสตริง และการประกวดโมเดิร์นแดนซ์ การแสดงคอนเสิร์ตศิลปินชื่อดังมากมาย และการจัดงานบริเวณหน้าวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร มีกิจกรรมการประกวดขบวนแห่กระทงใหญ่เครือข่ายชุมชน ขบวนแห่กระทง และประกวดนางนพมาศ การประกวดหนูน้อยนพมาศ สักการะพระพุทธชินราช เที่ยวงานวัดใหญ่ในอดีต รำวงย้อนยุค การละเล่นเด็กไทย ลิเก ภาพยนตร์กลางแปลง ชิงช้า ม้าหมุน และการละเล่นต่างๆ การแข่งขันหมากรุกไทย ชิมอาหารพื้นบ้านเมืองพิษณุโลก การจุดพลุเฉลิมฉลอง การปล่อยกระทงสายไหลประทีป และการปล่อยโคมลอยในพิธีเปิดงานลอยกระทงอย่างยิ่งใหญ่ตระการตา